Again, I see it again. We're bringing this back to life.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในช่องโปเตกอตฟ้านะ วันนี้ผมมาอัดคลิป Human Fall Flat นะทุกคนก็ อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะทุกคนอาจจะมีมาสี่ อี พี ห้า อี พี ก็เกมนี้เป็นเกมใน Steam นะคนเสียตังค์สามร้อยสิบห้าบาท ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาอันเออน้องคนนี้ก็จะเป็นน้องฟาดี้นะทุกคนที่เขาชอบมาดู stream ผม แล้วเขามาโทรที่ผมบ่อยอยู่มาเล่นกับผมบ่อยผมก็เลยหาเขามาคลิป Human Fall Flat โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย เกมนี้ก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่อะพอได้อยู่นี่ โดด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 ฮอปจีฮอปจี ตื้อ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  ยา เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว เราด้วยเราด้วย โอเคออกได้ข้อเกมนี้เราเล่นหลายคนคือต้องผ่านทั้งหมดนะทุกคนคือเราต้องผ่านทั้งคู่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมลองผ่านคนเดียวคือมันผ่านได้แต่เวลาเล่นคู่แล้วแบบไปผ่านด่านนั้นคือไม่ได้นะด่านนี้เป็นด่านที่ยากที่สุดแล้วสำหรับผมนะ มีทั้งทางลัดและทางดีก็เดี๋ยวไปทางลัดดีกว่า นี่นี่ อุ้ย เอามันดันได้เหรอเอาไม่บอก แล้วรถไฟอ่ะจับลากได้ปะเอ้ยลากได้ เฮ้ยโคตรเท่ เกมดี จับจับลาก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  ก็เกมนี้สนุกอยู่นะทุกคนเป็นแนวแบบเพียเพียมันไม่เชิงเพียมันมันมันตลกดีผมชอบ <laughs> ฟาดี้เกือบแล้ว อันนี้คือต้องทำยังไง ฟาดี้คิดดีแล้วเหรอ อ๋อโอเคโอเคฟาดี้รอพี่ด้วย โอเค ผ่านแล้วแล้วก็ยังไงต่ออ๋อ ทำแบบนี้ได้ปะฟาดี้ทำแบบนี้ก็ได้นะ ไม่มี ฟาดี้ดันดีกว่าพี่ว่าดันดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ผ่าน quest มันเพราะพี่เพราะพี่ไม่รู้ว่ามัน quest จริงหรือเปล่าเราต้องดันดีกว่า ให้มันตรงล็อกให้มันตรงล็อกโอเคโป๊ะโอเค แล้วก็ไปหยิบเก้าอี้มา ไม่รู้ใช่ป่ะเออใช่อ่ะ ไอ้เก้าอี้ไม้เนี่ย ช่างมันเถอะไอ้ฟาดี้กลับกับทางเดิมมันจะไปมันจะไปยังไงอ่ะ ผมมันยากนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะทุกคนโคตรยาก โอเคก็ประมาณนี้ก็พอละ โหอย่างยาก ฟาดี้ ฟาดี้ดันรถไฟกลับไปที่เดิมดีกว่า ดันรถไฟกลับไปที่เดิม ประมาณนี้พอละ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 พอ อ่ะเราตามพี่มาฟาดี้ ไม่มีไอเดียดีๆเว้ย กระโดดให้ได้นะ เอ้ยโอเค แล้วก็แบบนี้ ปึ๊บ ไอ้ฟาดี้เอ้ย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวจะรอฟาดี้แป๊บหนึ่ง โอเคก็ตอนนี้เราได้รอฟาดี้มาละโอเค ต่อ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 ตามมาตามมา ประตูเปิดประตู ลุยโลดลุยโลด อันนี้แหละคือจุดที่ยากที่สุด ฟาดี้มานี่ฟาดี้ ระวังตกนะมันเสี่ยงมาก เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยฟาดี้พี่มีแผนว่ะ มันหยิบหินนี้ได้ใช่ไหมอ่ะฟาดี้เอามาช่วยกันต่อเลย มันยาก อย่าตกโอ้เกือบแล้ว โอเคทุกคนเอ้ยนี่ไงฟาดี้มาฟาดี้มา โอเคฟาดี้ต้องค่อยๆตรงอะตรงนั้นเนี่ยไปมุมนั้นเนี่ย ฟาดี้ดูพี่ฟาดี้ถอยฟาดี้ถอย ดูนะ ดูนะดูดูบอกให้ ไอ้ฟาดี้ช่วยด้วยฟาดี้ฟาดี้ช่วยก่อนฟาดี้ ฟาดี้ดึงดึงดึง ฟาดี้ ทุกคน ตายแน่เลย เฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอ้ยโอเค มันยากมากทุกคนมันยากจริง ฟาดี้ลองตกฟาดี้ ยัง เอ้ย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  เฮ้อ โอ้โหไม่ได้ฟาดี้ดึงพี่หน่อยฟาดี้พี่ติดบ้าอีกแล้ว ดึงพี่ไปหน่อยฟาดี้ฟาดี้ ไม่นะทุกคนแขนผมทะลุ เรา refresh ตัวได้ไหมเนี่ยมันมีให้ refresh ปะ นี่เดี๋ยวรีอ่าโหลด checkpoint อ้าวอ้าวโหเอ้ยเอ้ยโชคดีมาก checkpoint ตรงนี้โอ้โหยังโชคดี โอเคทุกคนก็ยากอยู่นะยากพอตัวเลยแหละ เอ้ยฟาดี้พี่ได้แล้วโอเคหนูติดอีกแล้วฟาดี้ โหลด checkpoint ใหม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เมื่อกี้พี่อยู่ไอ้ตรงขาวๆด้วยด้านบนขาวๆอ่ะ มันต้องแบบ มันต้องค่อยๆ ไปได้ปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วไอ้ฟาดี้ฟาดี้ ตายที่นี่แม่ฟาดี้ฟาดี้ช่วยพี่ก่อนฟาดี้เอ้ยเอ้ย ฟาดี้ช่วยพี่หน่อย โหลดโหลดได้โหลดได้โหลดได้นี่ไง เอ้ยพี่อยู่บนขาวๆ โอเคก็ด่านนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละก็ อี พี หนึ่งก็น่าจะมีแค่นี้ <laughs> เราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน เอ้ย คน มันยากมากเกมเนี้ยแม่งยากจัดเลย มันนะมันต้องรีบ่อยๆด้วยเอ้ย ตอนนี้พี่อยู่บนขาวๆอ่ะ โอ้โหข้างหลังมันไหว ไหวปะฟาดี้ อุ้ยจุบจุบโอเคขอบคุณมากฟาดี้เออ ฟาดี้ฟาดี้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เป็น โคตรระแวง เอ้ยนี่แน่ก้นดกอย่า จุ๊บ ฟาดี้ได้แล้ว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  โอ้ ฟาดี้รีบมา ช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ยคือผมช่วยเพื่อนแล้วกลัวตกอ่ะ ฟาดี้เอ็งจับพี่ไว้จับพี่ไว้ ฟาดี้มาจับพี่มาจับพี่มาจับพี่ มาจับพี่แล้วกดไปปีนไปปีนปีนปีน ใช่ปีนปีนตัวมาปีนตัว เอ้ย ปีนปีนตัวพี่มาปีนตัวพี่มา ปีนมาปีนไป สามัคคีคือพัง เอ้ย ฟาดี้หยุด สรุปว่าตกคู่ อึบ เอ้ยยากมากทุกคน ยี่ ไม่เลยโอเค อันใดก็พอดีเกือบตก อย่าตึ๊บ โอเค แล้วตอนนี้เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อน ไปยังไงอะ ไม่ไปอ่ะอ๋อ วันนี้ก็ได้เหรอ พอดีรีบมานะ ฟาดี้กลับไปบันไดเมื่อกี้ฟาดี้ย้อนกลับมาฟาดี้ย้อนกลับมาย้อนกลับย้อนกลับมาทางนี้ย้อนกลับมาหาพี่ พี่อยู่ด้านบนฟาดี้มามารีบมารีบมา ฟาดี้ตกเหรอ ผมไม่รู้นะทุกคนคือถ้าผมผ่านนะคือฟาดี้จะผ่านหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจอะ เราลองก่อน เย้เอ้ยผ่านโอเคทุกคนถือว่าโอ้ผ่านนี่ว่ะ ก็โอเค ปิดคลิปมันก็ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนก็ อี พี นี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับเดี๋ยว อี พี ที่สองมาเล่นด่านนี้กันแล้วก็อีกด่านหนึ่งโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคน bye bye